Fiber Optic Visual Inspection Probe คืออุปกรณ์สำหรับตรวจสอบสภาพของปลายสายใยแก้วนำแสง ด้วยการขยายภาพและแสดงผลผ่านจอแสดงผลหรือคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถมองเห็นสิ่งสกปรก รอยขีดข่วน หรือความเสียหายที่อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของการส่งสัญญาณแสงได้อย่างชัดเจน วิธีการใช้งาน นำหัว connector มาเสียบต่อเข้ากับเครื่อง Fiber Optic Visual Inspection Probe หลังจากนั้นทำการหมุนปุ่มเพื่อปรับให้ภาพชัดมากขึ้น จะเห็นได้ว่าที่หัว connector มีความสกปรก ให้เราถอดหัว connector นำมาทำความสะอาดด้วย One Click วิธีทำความสะอาด ให้เสียบหัว connector ไปที่ One Click หลังจากนั้นค่อยๆดันเข้าไปให้สุด เมื่อตัว One Click มีเสียงเตือนให้ทำการถอดหัว connector ออก จากนั้นนำหัว connector มาเสียบเข้ากับ Fiber Optic Visual Inspection Probe อีกครั้ง เพื่อเช็คว่าหัว connector มีความสะอาดแล้วหรือยัง ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นำหัว connector มาเสียบเข้ากับเครื่อง Fiber Optic Visual Inspection Probe เพื่อตรวจสอบว่าหัว connector สะอาดหรือไม่ เมื่อทำการตรวจสอบเสร็จ ให้ถอดหัว connector ออก นำทิชชู่จุ่มแอลกอฮอล์เล็กน้อย นำมาถูทำความสะอาดที่หัว connector หลังจากนั้นนำมาตรวจเช็คความสะอาดอีกหนึ่งรอบเพื่อดูว่าหัว connector ยังสกปรกอยู่หรือไม่